มันเปิดไว้ มันจะมี
เป็นคน กับมันตีไอ้
มันเข้ามาข้างใน
เออ โอ้โห
อยู่คนห่าว
สามตัว
โอ๊ยระเบิด ระเบิดระเบิดมา
ไม่เป็นไรไม่ได้ ไอ้นี่ปะที่ยิงฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างล่างเนี่ยนั่น
หมดแค่ตรงเรา
ยังอยู่ใต้ตีนเต็มเลย ที่ยิงไอ้ฝนเมื่อกี้
นี่ของ สามตัว
ไปที่หา ยังมาจากไหนวะเออ
ไปเลยสองครั้ง
เออสองคนเมื่อกี้
ปวด
ว่า
I'm recalling a teammate.
ตัว
อุ้ยเฮียเป็นน้ำกินยาก่อน ยัง ไม่มี
Thanks.
ถึงฟาร์มไม่ได้ฉันจะไปหาเขา
มันเอา
มันก็จะง้างไอ้นั่นก็กำลังจะขึ้นมา ง้างระเบิดก่อนง้างระเบิด
สี่แล้ว
ฉันกำลังไป ห้ามเขา
อ้าวชุบอยู่ใกล้เหรอทำไมมาได้
เป็นคนนอกแม่ขึ้นมา
Watch out! Help!
โอ้โหจ้ะ
โอ้โห
มาเป็นซองมันยิงเขา
แต่มันได้ยินมันง้างหรือเปล่า
โอ้ย
แต่มันง้าง นี่ก็จะจับไม่ฟังอะไรเลย
เออเอา ไป
ไม่รู้
หาไปหาเธอให้กว่า
Watch out!
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้มันยิงเยอะสุด
เงียบเงียบเงียบ
Help!
เฮ้ย
Help!
โอ้โหมันไม่มียาดิ มีน้ำกระป๋องเดียว
ฉันหา
ปีนเข้ามาไอ้เนี่ยไอ้คนนั้นมาพอดีเมื่อกี้ ใช่มันโดนในตัวที่มายิงเธอมันปาระเบิด
I'm recalling a teammate. Thanks.
โป้งเลยลงไปอ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างกำแพงข้างนอก10 คนในเนี้ย
ก็ต้องยิงก่อน
เฮ้ยมีคนลงมาใหม่
Watch out!
มาทำไหน มาทำนะ
เฮ้ยมันจริงๆเหรอเปนว่ะ
ตรงนี้ได้
Watch out!
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ก่อน
ไม่เห็น
Watch out!
ตรงนี้
Help! Awesome.
ตัวเดียว มันยิงเป้ฉันยิงมันฟรีเลย มันไม่ติดอะไรก็ไม่รู้ยืนมองมันอะ
อีแจม
ตอนแรกอะได้ยินเสียงทางนู้นนะตอนที่มาตอนแรกอะเสียงทางนู้นเลย ไม่รู้อยู่หรือเปล่าหรือเป็นตัวที่อ้อมออกไปข้างนอกเมื่อกี้ก็ไม่รู้
ลากว่าเขาตายได้ใช่ไหม ถ้าตัวจุ๊บเพชร
มันเกิดได้ไหม
นู่นไงมันยิงกัน เพราะมันขึ้นหมดตีเลย มันยิงกันอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม
ดีนะเอามาลุก เอาว่ะ ไปถ่ายที มันห้า
ใช่ไหมฉันบอกแล้วมันอยู่ฝั่งนี้
ตก ไฟ
ประเด็นคือมันไม่ย้ายที่ ไหม เร็ว ยังไงเป็นไง
จริง
เห็นได้ไงวะโอ๊ย ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ใส่แม่ง
อืมเป็นบอลยิงคนตาย
Help!
อืม
ทำไมถือปืนไม่ขึ้น
นะ นี่
ข้างหน้าแดง
เอ้าคนนั้น ต้องสโมกก่อนต้องสโมก แล้วเดี๋ยวน้อง
หยิบอยู่หยิบอยู่หยิบอยู่
ข้างหลังมา
Watch out!
ไป หนีเลยหนีเลย โอ้โหน้องร่วง
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนเลย
โอ้โหเพื่อนมัน รถดันมาน้ำมันหมดพอดี รถคันนึง จอดไว้ ถ้าเมื่อกี้เป็นไม่รถไม่น้ำมันหมดเราก็ไม่ตาย คือ